ตอนนี้ทุกคนก็พบอยู่กับผมในเกม Roblox เช่นเคย แต่ตอนนี้ผมจะมาทำ หนึ่งชั่วโมงใน Roblox ใช่ มันเป็นซีรีส์ที่เราจะตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำมาตอนนี้ก็เพราะว่าอ่า มันต้องใช้พื้นที่เยอะเออ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับหนึ่งชั่วโมงใน Roblox ว่าเราจะฟาร์มได้เท่าไหร่ ก็ไปเริ่มนี้ผมก็อยู่ก่อนไหนก็ไม่รู้ ผมเลยจะเดินไปหาชายชุดแดงหน่อย สวัสดีครับคุณชายชุดแดง นั้นผมก็กดไปที่ตัวเขา แล้วก็ทำให้เขาให้ทำภารกิจอ่ะ ให้จัดการโจรพวกนี้ ผมเลยจัดการสั่งสอนหน่อย แล้วก็พอผมฟาร์มถึงเวลประมาณยี่สิบแล้ว ผมเลยจะไปเกาะลิงสักหน่อย เขาบอกให้เราไปเกาะลิงอ่ะไปป้ายอ่ะ ดู แต่ว่าผมขอมาดูก่อนว่าผมจะซื้อผล ใช่ ผลที่ผมจะมาซื้อ ผมมีเงินอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นห้าใช่ไหม ใช่แล้วผลที่ผมจะซื้อนะนะมันเป็นผลระเบิดไงล่ะ แต่ผมก็สำรวจนิดหน่อยอ่ะ เออเหมือนอาจจะมีผลดีๆก็ได้ ผล smoke เพื่ออะไร ผมเลยซื้อผลระเบิดแทน จ่ายไปห้าพันเรียบร้อย ผมเจอคนที่เขากำลังซื้อเรือผมเลยจะจัดการเรือเขาสักหน่อย แต่ว่ารู้แล้วเราจะจัดการเรือเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเราอยู่ที่ safe zone แล้วก็เลยจัดการเรือเขาไม่ได้อะโอ้เสียดายอะไปซื้อเรือควรที่ผมควรจะนั่งก็คือเรือนี้ไง เรือฟรีไง เพื่อประหยัดเงิน ใช่ผมอาจจะไปซื้อผลแสงก็ได้ผมต้องการผลแสงมากเลย ต้องการเดินทางอย่างรวดเร็ว ผมเลยเดินทางไปเกาะลิง เดินไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้เดินหรอกก็แค่ขี่เรือขับเรือเกาะลิง แล้วผมก็ไปคุยกับลุงคนนั้นน่ะสวัสดีครับลุงเขาให้ทำภารกิจอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้ ดูเหมือนว่า Google เขาจะจะหลอกผมหมดแหละ ที่จริงเขาเราควรจะฟาร์มถึงเกาะเริ่มต้นประมาณเวลสิบห้าพอ แต่ว่า Google มันหลอกผมอ่ะ ช่วยไม่ได้อะก็ไปตีบอสกันเถอะใช่
ไม่รู้ไม่ชี้
นี่มันเสียอะไรอ่ะ เอาเอาเถอะ เราจะมาตีกิงคองดีกว่า วันนี้กันนี่แหละ เราหัวมาตีนายหน่อยนะนั่นผมก็มาที่ศูนย์ผลไม้วิสาผมเห็นเขาเขาสวัสดีผมก็เลยสวัสดี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไปแล้วแหละ ผมเลยบอกว่าครับ อ่า เป็นความมารยาทที่ดีมากเลย แล้วหลังจากนั้นก็มีคนปล่อยอะไรผลอะไรไม่รู้อ่ะผลแสงผลสายฟ้านี่แหละ เออ ด้วยความที่ผมอยากได้ผลเทพๆผมเลยบอกว่า สุ่มผลให้หน่อยครับ ใช่ เพื่อความที่ผมอยากได้ผลเทพๆผมต้องการผลเทพๆในการฟาร์ม ใช่ แล้วก็มีคนหนึ่งที่เขาจะตอบให้กับเรา เขาต้องการเขาจะสุ่มให้เราด้วยเออเขาใจดีมากเลย แล้วคนนั้นก็มาถึงสักที เขาคนนี้ที่จะมาสุ่มผลให้กับเรา ใช่แล้วทุกคน คนนี้ไง คนหัวล้านๆเสื้อดำๆรู้เป็นฮาคินี่แหละ หลังจากนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาสุ่มผลให้เรา ผมเลย อ่า รอ รอให้เขาสุ่มให้เรา เหมือนว่าที่เขาให้กับเราอ่ะ มันคือผล เป็นผล smoke ใช่ ผมเลยเอาก็ได้เอาก็ได้อะผมเลยก็กินเข้าไปเลย เออ ไม่รอดีรออะไร กินเลยแล้วอร่อยจังเลยผมก็ว่าผมจะไปตีกอริลลาต่อแต่ว่า เออเออนั่นมันอะไรอ่ะหัวใสคุ้นนะ มันโผล่มาจากไหนยังไงอ่ะมันโผล่ได้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลยไม่สนใจทำเป็นว่าไม่สนใจอะไรเลย ผมเลยไปต่อสู้กับกอริลลาลูกกระจอกของกอริลลาผมฟาร์มไปสักพักก็มีชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมา ใช่ แล้วเขามาลักทิ้งกอริลลาผมด้วยเนี่ยเขารู้จักชื่อผมได้ไงอ่ะเอ้ยผมยังงงเลย ผมยังอึ้งเลย เอ้ยเขารู้จักชื่อผมได้ไหมอ๋อผมลืมไปว่าชื่อผมภาษาอังกฤษ เป็นชื่อตัวเองสักพักผมก็นั่งคุยกับเขาไปเรื่อยเปื่อย อืม ใช่ ผมก็ใช้คุยกับเขาให้เสียเวลา เออ ใช่แล้ว ผมคุยกับเขานานมากนั้นเขาก็นะนะ ทิ้งผมไป เออเขาทิ้งผมไม่มีอะไรมากผมก็มาจัดการลูกกระจอกของกอริลลาต่อ ใช่ ก็เห็นพวกเขากำลังแจมอะไรกันอยู่ ผมก็เลย อ่า ลองไปแจมดีกว่า ใช่ ผมลองไปแจม เอ้ยขึ้น ขึ้นสิ ขึ้น ผมเห็นว่ามันเขาจะส่งผลไม้ปีศาจแต่ว่าเขาเหมือนเขาต้องรอ ใช่ เหมือนเขาจะส่งครั้งหนึ่งไปแล้ว ผมก็อ่ะรอด้วยกัน อ่ะ เพราะว่าผมจะได้ผลที่โหดกว่านี้ ใช่ ผมก็เลยรอรอรอดูเหมือนว่าคนที่เขาถืออยู่ก็น่าจะเป็นผล smoke เช่นเคย ผมเลยเอาก็ได้ เอาก็ได้อ่ะเอาเอาเอาเหมือนเดิมอะถึงมันจะเป็นผล smoke เหมือนกัน จากนั้นผมก็ย้ายเซิร์ฟ ใช่ ผมจะมาตีกอริลลาเป็นราชากอริลลา โอ้ ผมเลยเดินทางไปเรื่อยตอนนี้ energy ผมก็มีน้อยมากเลย เจอคนนี้เขามาช่วยผมก็ผมก็เลยทักทายเขาด้วยการเต้น เต้นอะไรไม่รู้อ่ะ แต่ผมเสียเวลาไปเยอะมากเลยกับการเต้น ผมเต้นกับเขาอยู่นานผมเลย อ่าทำการวางแผนชั่วร้าย ผมจะหนี ใช่ ผมขี้เกียจเต้นกับมัน มันเหนื่อย ปวดนิ้วด้วย โอ้ ผมจะเสียเวลาเพื่ออะไร ผมไม่รู้นะ แต่ผมที่ผมรู้ก็คือผมต้องการฟาร์มต่อ ได้ทำการเดินทางมาที่สวนผลแล้วผมได้เจอคนถือผลอะไรก็ไม่รู้นะ ผมเลยขอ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 แต่ผมรู้สึกเขาจะไม่ยอมให้เลยผมก็เลยขอไปเรื่อยๆขอไปเรื่อยๆหลังจากนั้นผมก็เขาเขาก็พาผมไปที่ทะเลอ่ะ ไม่รู้เขาจะทำอะไรนะ แต่ผมขอไปเรื่อยๆอ่ะเขาไม่ยอมให้อ่ะทำไมอ่ะมันใจนายใจได้ขนาดนี้เขารู้สึกเขาน่าจะโยนยังไงไม่รู้นะอย่าเพิ่งโยนโยนหน้าอย่าเพิ่งโยนหน้าใจเย็นนะพี่ใจเย็น ผมก็เห็นเขากำลังต่อต่อสู้กันเนี่ยสุดท้ายครับ อืม สุดท้ายครับ เขาได้ทำการโยนผมทิ้งที่ทะเล โอ้ไม่ มาจบกัน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ละ ไปละ เจอกันพัน